ทำไมเทรนด์ AI ถึงมาแรง แล้วนอกจาก ChatGPT มี AI อะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ข้อมูลจาก ARK Invest ระบุว่าเทรนด์ AI เนี่ยกำลังมาแรงเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าต้นทุนในการทำ AI Training เนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราก็เลยสามารถพัฒนา AI ที่ซับซ้อนขึ้นได้ ยิ่งเอามาใช้งานจริงก็ช่วยลดต้นทุนแล้วก็ลดเวลาได้อีกด้วย แต่นอกจาก Generative AI ที่หลายคนรู้จัก อย่างบริษัท OpenAI ที่จะมี ChatGPT แล้วก็ DALL-E 2 หรือบริษัท Meta ที่มี Makeup Video ปี 2023 นี้ยังมี AI อีกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี NeRF ของบริษัท NVIDIA ที่สามารถเปลี่ยนภาพ 2 มิติให้เป็น 3 มิติได้ในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งอาจจะใช้กับการออกแบบฉากวิดีโอเกม หรือใช้ฝึกหุ่นยนต์เนี่ยให้รู้จักขนาดแล้วก็หน้าตาของวัตถุในโลกจริง ๆ ได้ และต่อมาคือบริษัท DeepMind ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Alphabet ที่เขาพัฒนาเทคโนโลยี AlphaFold ที่สามารถทำนายโครงสร้างโปรตีนแบบ 3 มิติได้ ในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น ขณะที่มนุษย์เราเนี่ยใช้เวลาหลักเดือนหรือหลักปีเลย ซึ่งถ้าเรารู้โครงสร้างแบบ 3 มิติเนี่ยจะทำให้รู้ว่าโปรตีนนี้ทำหน้าที่อะไรได้บ้าง เพื่อใช้ในการพัฒนายาพัฒนาวัคซีนต่อได้ แล้วก็ทำได้เร็วขึ้นอีกด้วย ทีนี้มาเรื่องความปลอดภัยกันบ้าง ก็มีบริษัท Abnormal Security ที่เขาทำเรื่องการตรวจจับและป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ โดยเฉพาะทางอีเมล อย่างบางอีเมลที่เขาจะเนียนๆมาเป็นเพื่อนร่วมงานของเรา แล้วก็ส่งไฟล์ส่งลิงก์ที่เป็นอันตรายมา ส่วนอีกบริษัทที่น่าสนใจคือ Signify ที่ใช้ Machine Learning เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยใน e-commerce ค่ะ ส่วนความปลอดภัยในชีวิตจริงเนี่ยก็มี AI จาก Voxel ที่ใช้ตรวจสอบความปลอดภัยในโรงงานแบบ Real Time อย่างเช่นการรั่วไหลหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วอาจจะเสี่ยงอันตรายได้ ซึ่งบริษัทที่นำ AI ของ Voxel ไปใช้เนี่ยบอกว่ามีพนักงานบาดเจ็บลดลงถึง 77%แต่นอกจาก AI ที่เราพูดถึงวันนี้ ปี 2023 ยังมี AI ที่น่าสนใจอีกเยอะเลย แล้วคุณล่ะคะ อยากให้ AI ยุคนี้ทำอะไรได้อีกบ้าง